Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTs S1 กันอีกเช่นเคยนะ แล้วก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัพยุทธวิญญาจารย์ในวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงประเด็นดราม่าในเมื่อวานนะสำหรับใครที่อยู่อสูรพันมือ10เนี่ยก็คงจะเห็นตอนเย็นๆเนี่ยก็มีการทะเลาะกันนะครับผมเนื่องจากมีคนเอาไปเอ่ยถึงผมนะในเมื่อผมไม่รู้เรื่องอะไรและเขาก็ไม่เคยบอกผมด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น และเขามาเอ่ยว่าผมเลื้อนอะไรประมาณนี้นะครับผมและจริงๆอ่ะผมคุยกันจบแล้วกะว่าจะไม่ทำคลิปนี้แหละแต่มันยังมีคนที่ไปเม้นอยู่ในใต้ช่อง YouTube โดยดูเวลาแล้วเนี่ยมันน่าจะประมาณสักก็ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มมันแหละโดยขอบอกไว้ก่อนว่าคนต้นเรื่องเนี่ยผมคุยเคลียร์จบไปแล้วแต่ว่ามันมีบางคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่แบบอยากเม้นไงอยากมีแสงอยากมีบทอะไรประมาณนี้ก็ดูไว้ให้เต็มตาว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดนะครับผมว่าทำไมผมถึงร้อนตัวไปว่าเขาเพราะว่าเขาเอ่ยถึงผมเต็มๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูเพราะว่าผมมีแชทหลักฐานอะไรทั้งหมดเลยและผมก็ได้ทำการขออนุญาตคนที่ชื่อเพชรแล้วนะครับผม ก็เหมือนมีบางคนในคลิปคุณในบางคนในกิวคุณไม่จบนะครับผมขออนุญาตทำคลิปนะครับและขอเปิดแชทด้วย ก็ผมบอกไว้แล้วว่าไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเนื่องจากผมเคลียร์กับคนนี้เรียบร้อยแล้วคนที่เป็นต้นเรื่องทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็คนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดอะไรกันก็ไม่รู้หรือว่าบางคนเนี่ยก็อยากมีบทนะครับผมถึงเข้าใจแล้วก็อยากมีบทไงอยากมีแสงอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแชททั้งหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเว้ยมันมีกิลหนึ่งแต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อกิลก็แล้วกันเป็นกิลนี่แหละผมถามว่ามีปัญหาอะไรกับผมครับคุณเป็นหัวกิลเหรอใช่ครับเข้ามาที่นี่ได้ไงใครดึงเหรอครับถ้าไม่เป็นจริงอย่างที่ผมกล่าวอย่าร้อนตัวสิครับ มาดูประเด็นแรกที่ผมทำให้ผมหัวร้อนนะก็คือผมได้ยินได้เห็นมาแล้วแหละในแชทอ่ะผมก็หัวร้อนแล้วเขาถามว่าใครดึงอันนี้ไม่เกี่ยวนะก็คือผมมีสายสืบตั้งหลายคนนะครับผมพอดีเขาเห็นแชทแล้วเขาแคปมาให้ผมดูผมก็เจอตรงนี้แล้วถามว่าถ้าไม่เป็นจริงนี่ครับผมที่ผมหัวร้อนก็คือถ้าไม่เป็นจริงอย่างที่ผมกล่าวหาอย่าร้อนตัวสิครับเขาแบบนี่ครับทั้งที่แชทมันก็ฟ้องอยู่ว่าเนี่ยเขาเขียนงี้อ้าวทำไมเปิดไม่ติดวะเพราะตอนที่ผมติดอันดับ7หัวกิลแบ็คลิสเลื่อนดีอ้าวไอ้เหี้ยกูเกี่ยวอะไรวะเนี่ยนี่แหละที่ทำให้ผมแบบหัวร้อนและแบบเขาเบี่ยงเบนประเด็นก็คือเขาไม่ตอบนะผมอย่างน้อยเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าผมไปทำอะไรให้อะไรประมาณนี้ทำไมถึงเอ่ยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อว่าลูกกิลแบ็คลิสเขาไม่ได้เอ่ยว่ากิลแบ็คลิสแต่เขาเอ่ยว่าหัวกิลก็คือผมนะผมเอ่ยชื่อมาขนาดนี้ยังกล้าถามอีกเหรอแล้วเลื้อนตามที่กล่าวเนี่ยเขาอาจจะโยงให้ผมเลื้อนเอ้าคือผมทำอะไรผิดก่อนแล้วผมขออธิบายเหตุการณ์นะก็คือผมไม่รู้แหละว่าตอนไหนเขาได้มีแบบไปทะเลาะกันกับคนในกิลผมไม่กี่คนหรอก แล้วเขาได้ทำการพูดว่าหัวกิลแบ็คลิสเลือนเอ้าเขาไม่ได้พูดว่าไอคนนั้นนะเว้ยแล้วเป็นกูได้ไงซึ่งผมไม่รู้เรื่องอะไรและอีกอย่างเขาไม่เคยทักมาบอกผมในแชทเกมหรือว่าแชทอะไรต่างๆเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไอ คนนี้ในกิลของคุณเนี่ยเขามาหาเรื่องนะเขามาเลื้อนนะผมไม่รู้จริงๆนะส่วนใหญ่เนี่ยผมแทบจะไม่ได้เปิดแชทโลกไอ้ตรงนี้เลยนะผมอ่ะเนี่ยแชทโลกแทบจะไม่ได้อ่านอะแบบเข้ามาทำภารกิจบางครั้งเนี่ยการที่ผมกดแชทโลกส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนที่อยู่เซิร์ฟ10อาจจะเคยเห็นผมชอบกดสติกเกอร์แค่นี้ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้อ่านอะไรเลยเพราะว่าผมไม่ได้อินอะไรกับเกมขนาดนั้นซึ่งผมหาคอนเทนต์อย่างเดียวนะผม <laughs> ดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้บางทีเขาอาจจะเห็นสติกเกอร์ผมส่งแบบนี้ก็ได้อ่ะส่งแบบนี้ในตอนที่เขากำลังทะเลาะกันอยู่แต่บอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่รู้เรื่องนะผมแบบชอบมากดสติกเกอร์แล้วผมก็ปิดหน้าต่างนี้ไปเลยไม่ได้อ่านแชทนะ <laughs> ส่วนน้อยที่ผมจะไปอ่านแชทเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมอ่านแชทอ่ะนอกนั้นเนี่ยแทบจะไม่ได้อ่านเลยก็แบบเปิดมาแล้วก็ส่งสติกเกอร์แล้วก็ปิดไปอะไรประมาณนี้คือเจอแบบนี้โดนด่าว่าเลื้อนเป็นใครใครก็โกรธปะแล้วแบบมาเอ่ยชื่อกันแบบนี้ทั้งๆที่แบบไม่ได้มีประเด็นไม่ได้มีเรื่องอะไรกันแล้วแบบอยู่เฉยมาเอ่ยถึงผมผมก็เสียหาย ผมก็บอกว่าจะไปรู้ไหมอยู่ดีๆก็มาเลื้อนใส่เป็นอะไรมากเปล่าก็คือเขามาว่าผมมันก็เลื้อนอยู่แล้วแหละคนที่เป็นน่าจะเป็นฝั่งคุณนะครับเขาน่าจะเขียนแบบนี้แหละน่าจะเป็นฝั่งนะเขาพูดว่าฝั่งผมก็บอกว่าไหนเลื้อนอะไรผมได้บอกว่ามีปัญหาอะไรก็ไปเคลียร์กับคนนั้นสิไม่ใช่มาเหมารวมทั้งกิลอ่ะแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทุกคนผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะกันเนี่ยคุณอย่าเหมาพรรคเหมาพวกบางคนที่เขาอยู่ในกิลเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยหลายๆคนเนี่ยในกิลผมแทบจะไม่ได้คุยไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือเข้ามาเล่นเกมแล้วก็มีผู้ใหญ่บางคนที่เขาเข้ามาเล่นเกมอย่างเดียวอ่ะเขาไม่ได้แบบมาพิมพ์แชทมาหาเรื่องในกิลผมอาจจะมีเด็กแล้วก็ไปหาเรื่องคุณบ้างแหละแต่ว่าคุณควรมาบอกผมเว้ยไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆคุณจะมาเหมารวมผมอ่ะผมก็ได้บอกเขาไปประมาณนี้แหละว่าอย่าเอ่ยทั้งกิลแบบนี้นะครับผมใช้คำพูดที่ดูดีกว่านี้หน่อยมีปัญหาอะไรก็ไปคุยกับเขาเองไม่ใช่เหมารวมทั้งกิลเพราะว่ามีบางคนเนี่ยมันก็อย่างที่ผมบอกก็แหละมีบางคนที่เขาไม่รู้เรื่องเขาก็บอกว่าก่อนที่ผมก่อนจะบอกว่าผมไปบอกทางคุณก่อนครับคือ <laughs> เขาคิดว่าผมมีเวลาว่างพอที่แบบไปคุยแบบคนทั้งกิล50คนหรือว่ายังไงอ่ะคือแบบแต่ละวันผมก็ทำคอนเทนต์เนี่ยผมเปิดให้ดูเลยตอนนี้ผมอยู่กิลสื่อไหลเคอร์แล้วก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วส่วนกิลผมเนี่ยผมก็ทิ้งไปนานแล้วนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีเวลาดูกิลนะครับผมแล้วก็ยังไม่ใช่ดราม่านะก่อนที่ผมจะออกอ่ะเป็นนานค่อนข้างนานแล้วแหละประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วแหละที่ผมออกจากกิลแล้วมาอยู่สื่อไหลเคอร์ผมรู้จักหัวหน้ากิลสื่อไหลเคอร์ผมก็เลยมาอยู่ด้วยนั่นก็คือประเด็นนะผมที่ผมไปอยู่กับเขาเพราะผมไม่มีเวลาว่างมาดูกิลอะไรต่างๆอะไรต่างๆนะผมยิ่งนับวันเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าผมเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยกับการที่จะต้องมาดูกิลด้วยผมก็เลยออกแล้วก็ไปอยู่กิลอื่นในปัจจุบันนี้ผมไม่ได้อยู่นะครับผมแล้วก็ได้อยู่กับสื่อไลเคอร์มาสักพักหนึ่งแล้วก็จะเป็นกิลอันดับ2ผมก็บอกว่าพูดดีๆนะอันนี้ผมเริ่มหัวร้อนแล้วก็คือเลื้อนเหมารวมอยู่ได้เขามาเหมารวมผมเว้ยแล้วแบบ ผมไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะผมทำคลิปบางวันเนี่ยผมก็แทบไม่ได้อ่านแชทไม่ได้อะไรเลยแล้วแบบอยู่ดีๆผมต้องมารับผิดชอบอะไรก่อน มันแบบ มันเหมือนแบบผมน่ะต้องไปดูแบบดูแลกิวอะไรอย่างงี้คือ แค่เกมอะครับผมไม่จำเป็นไปต้องดูแลใครอะผมสร้างกิลมาผมเอาไว้ทำภารกิจทำอีเวนต์อะไรอย่างงี้ผมไม่ได้แบบมาตั้งแบบครอบครัว community เดี๋ยวนัดเจอ meeting อะไรกันอย่างงี้ที่พอที่จะรู้จักคนทั้งหมดนะครับผมรู้จักแค่ไม่กี่คนจริงๆในกิลผมอะรู้แค่ประมาณเกือบ10คนนอกนั้นเนี่ยไม่รู้จักหมดเลยผมก็ไม่ได้ถามว่าเดือดอะไรประเด็นเนี่ยผมร้อนจี๊ดๆตรงนี้ก็คือว่าเขาเบี่ยงประเด็นไปหลายรอบมากเลยนะก็คือผมถามว่าทำไมถึงเอ่ยชื่อผมอะไรประมาณนี้แต่เขาก็ไม่ได้ให้คำอธิบายอะไรต่างๆนะครับผมจนผมต้องไปสืบเอาเองว่าทำไมนะผมว่ามีปัญหาอะไรกันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นคนในกิลผมบางคนเนี่ยที่ไปทะเลาะกับเขาผมบอกว่าคุณเอ่ยเหมารวมอยู่ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าแบ่งพรรคแบ่งพวกกูมึงอะไรอย่างงี้นะครับผมไม่มีพวกใครทั้งสิ้นเพราะว่ากูไม่ได้รู้จักทุกคนนะ อ่านออกปะเนี่ยผมเริ่มจะแบบพูดกูพูดมึงแล้วเนื่องจาก ผมมันเป็นนิสัยผมอะถ้าเกิดว่าคุยกับใครแล้วแบบ ไม่เข้าใจหรือว่ามีการแบบเอาเป็นว่าคุยไม่รู้เรื่องอ่ะผมจะเริ่มหัวร้อนผมจะเริ่มปี๊ดแล้วผมก็บอกว่าใครเลื้อนก็ไปเอ่ยชื่อถึงคนนั้นไปก็ไปทะเลาะกับเขาดีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ยกูไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> อ่ะคนในกิลมีตั้งเยอะแยะนะครับผมทะเลาะกันแล้วมาเลื้อนนะครับผมเหมาทั้งกิลแล้วเขาก็บอกว่าแสดงว่าคุณไม่เคยสอดส่องอะไรเนี่ยแล้ว <laughs> กูแบบกูแทบจะเป็นแบบเขาคิดว่าผมแบบเป็นยามรักษาความปลอดภัยหรืออะไรเนี่ยผมต้องไปดูแลผมแบบไม่ได้อินกับเกมขนาดที่ผมต้องไปดูแลเอ้ยคนนู้นคนนี้ทนในกิลผมแบบดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำอะไรขนาดนั้นนะทุกคนผมเริ่มปีนแหละผมก็เริ่มกูคุยกับเด็กแว้นปะเนี่ยเขาแบบเขาก็เริ่มกวนตีนอะไรครับเนี่ยรู้ได้ไงล่ะครับฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมอย่างงั้นอย่างเดียวนะผมแล้วก็ นั่นแหละคือทรงเด็กแว้นอ้าวผมขอโทษครับเด็กฝึกงานผมก็รู้แล้วว่านี่มันเริ่มกวนตีนผมละเริ่มกวนตีนแล้วแสดงว่าที่พูดมาทั้งหมดเขาอาจจะกวนตีนก็ได้ผมคิดแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เข้าใจตั้งแต่แรกก็คือผมถามว่าทำไมถึงเอ่ยชื่อถึงผมเนี่ยเขาก็ตอบว่าคนในกิลผมอะไรอย่างงี้แต่สังเกตได้ว่าเขาไม่เคยพูดถึงเลยว่า เขาทะเลาะกับใครมาแล้วทำไมถึงเหมารวมเป็นผมอันนี้ไม่เคยพูดถึงเลยนะเว้ย เนี่ยสุดท้ายก็ทะเลาะกันจนแบบไปคุยอยู่ใน Discord ถึงจะเข้าใจนะครับผมและบอกไว้ก่อนว่าผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างผมมีแบบคนมาดูตั้งแบบหลายคนน่ะคนในกิลคุณน่ะคุณพูดอะไรไปผมได้ยินหมดแล้วคนที่ชื่อเพชรเนี่ยก็หลังจากที่คุยกันแล้วใน Discord เขาก็แบบเขาเข้าใจเขาได้และเขาก็อยากให้เรื่องทุกอย่างมันจบแต่ก็มีบางคนอย่างเช่นคนมาเม้นเนี่ยครับผมหัวกิลแบ็คลิสอะไรแบบนี้แบบไม่รู้เรื่องอะไรแต่แบบอยากวิผลอยากแบบวิสัยอะกระเดะอะไรประมาณนั้นแหละ <laughs> โอเคก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับดราม่าในวันนี้เอ้ยดราม่าในพรุ่งนี้ดิเอ้ยไม่ดิดราม่าเมื่อวานนี้ใช่ครับผมเป็นดราม่าประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
พวกมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกแต่พี่น้อง You see your On my way fuck you bitch ว่ากูไม่ฟังกูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงมึงนี่ยัด